ก็จะได้จะถึงวันลอยกระทงเราก็ต้อง ทำกระทงไปไหว้ ไปลอยสิ ไปลอยเพื่อขอในขนาดนี้นะคะ5บนสูงแล้วก็ลดหลั่นกันลงมาเราก็จะเย็บติดกันไปเลย ขมาแม่น้ำคงคา แม่น้ำเนาะ ทำกลีบอีกอันนี้5อัน ใส่ดอกพุดจริงก็ได้ดอกพุด ก็จะได้
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ก็วันลอยกระทงแล้ว เดี๋ยวจะพามาสอนพับกระทงกัน
ขมาแม่น้ำคงคา แม่น้ำเนาะ ทำกลีบอีกอันนี้5อัน ใส่ดอกพุดจริงก็ได้ดอกพุดจะถึงวันลอยกระทงเราก็ต้อง ทำกระทงไปไหว้ ไปลอยสิ ไปลอยเพื่อขอ จะเอามาใส่ตรงระหว่างกลาง เราจะกัดข้างล่างเนาะเราจะเอาไปโชว์ให้ดู ทำไซส์นี้สัก สี่อัน 8 อันพอดีค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ทำให้ดูเฉยๆเนาะ ก็จะได้กระทงที่สำเร็จรูปเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ในขนาดนี้นะคะ5บนสูงแล้วก็ลดหลั่นกันลงมา เราก็จะเย็บติดกันไปเลย
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ก็วันลอยกระทงแล้ว เดี๋ยวจะพามาสอนพับกระทงกัน
ก็จะได้แบบนี้ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะแทรกระหว่างกลางตรงนี้ เราก็จะทำไปจนครบ4ด้าน ก็จะแบบนี้ค่ะ แบบนี้เนาะ ใช้เข็มหมุดกลับลงไป ต่อไปก็จะทำเป็นเล็บมือนางแบบนี้เนาะ ต่อไปก็จะทำเป็นเล็บมือนางแบบนี้เนาะ เราจะแทรกระหว่างกลางตรงนี้ เราก็จะทำไปจนครบสี่ด้าน ได้แล้ว เอามาใส่ยังไง สี่มุมไปเลย ก็จะได้กระทง แต่ทำให้ดูเฉยๆเนาะ ก็จะได้กระทงที่สำเร็จรูปเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ได้แล้ว เอามาใส่ยังไง ในขนาดนี้นะคะ 5 บนสูงแล้วก็ลดหลั่นกันลงมา เราก็จะเย็บติดกันไปเลย ปลอมก็ได้เนาะ ไซส์ มันจะเป็นไซส์ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็พับแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับมาอีกแบบนี้อีกทีหนึ่ง เฉียงเนาะ แบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ก็วันลอยกระทงแล้ว เดี๋ยวจะพามาสอนพับกระทงกัน
ขมาแม่น้ำคงคา แม่น้ำเนาะ ทำกลีบอีกอันนี้ 5 อัน ใส่ดอกพุดจริงก็ได้ ดอกพุดปลอมก็ได้เนาะ ไซส์ มันจะเป็นไซส์ขนาดนี้นะคะ 5 บนสูงแล้วก็ลดหลั่นกันลงมา เราก็จะเย็บติดกันไปเลย จะถึงวันลอยกระทงเราก็ต้องทำกระทงไปไหว้ ไปลอยสิ ไปลอยเพื่อขอขมาแม่น้ำคงคา แม่น้ำเนาะ ทำกลีบอีกอันนี้5 อัน ใส่ดอกพุดจริงก็ได้ดอกพุด ใบตองขนาดนี้นะคะ5 คูณ 8เนาะ พับครึ่ง มานี้เนาะ กรีดมา ก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เย็บค่ะ จะเปิดเย็บเพื่อความรวดเร็ว เราจะกัดข้างล่างเนาะเราจะเอาไปโชว์ให้ดู จะถึงวันลอยกระทงเราก็ต้อง ทำกระทงไปไหว้ ไปลอยสิ ไปลอยเพื่อขอแต่ทำให้ดูเฉยๆเนาะ ก็จะได้กระทงที่สำเร็จรูปเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ใบตองขนาดนี้นะคะ5 คูณ 8เนาะ พับครึ่ง มานี้เนาะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เนาะ ใช้เข็มหมุดกลับลงไป ต่อไปก็จะทำเป็นเล็บมือนางแบบนี้เนาะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ไปสัก4 อันตามขนาด
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ก็วันลอยกระทงแล้ว เดี๋ยวจะพามาสอนพับกระทงกัน
ใบตองขนาดนี้นะคะ5 คูณ 8เนาะ พับครึ่ง มานี้เนาะ ก็จะพับแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับมาอีกแบบนี้อีกทีหนึ่ง เฉียงเนาะแบบนี้ค่ะ ของกระทงของเรานะคะ ตอนนี้ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปในภาพสำเร็จโอเคไหมคะเนาะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ กรีดมา ก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ เย็บค่ะ จะเกินเย็บเพื่อความรวดเร็วค่ะ เอามาซ้อนกันแบบนี้เนาะ ซ้อนกัน ได้สามแบบนี้ค่ะ แล้วก็เย็บอีกทีหนึ่ง ก็พับแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับมาอีกแบบนี้อีกทีหนึ่ง เฉียงเนาะ แบบนี้ค่ะ ก็กรีดมา ก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ เย็บค่ะ จะเกินเย็บเพื่อความรวดเร็ว ก็จะได้